เราจะไปหาความแน่นอนอะไร กับสิ่งที่มันบังคับบัญชาการไม่ได้ เราอยากให้อะไรมาบังคับบัญชาการเราในแต่ละวัน ถ้าเรารักในสิ่งที่มันกำลังบัญชาการเราอยู่ เราก็จะไม่เห็นทาง แล้วก็ไม่เห็นมรรค สิ่งที่เรากำลังทำอยู่คือเป็นผู้ ถูกแบก หรือว่าเราเป็นผู้แบก ถ้าเราเป็นผู้ถูกแบกก็ดีเนาะในชีวิตประจำวัน แต่ที่สำคัญเราเป็นผู้ที่แบก กำลังแบก แต่ทางที่จะพาเราออกจากการแบกได้ก็คือมรรคใช่ไหม ที่เรารู้กันอยู่ว่ามรรคคืออะไรมรรคก็คือทาง มรรคแปดมันเยอะไปไหม หรืออริยมรรค คำว่ามรรคเนี่ย ก็คืออริยมรรค ก็ พูดออกไปอีกก็คือมัชฌิมาปฏิปทา หรือมรรคแปด ทางดำเนินชีวิตอันประเสริฐก็คือทางสายกลาง นั่นคือทางที่จะพาเราหลุดพ้นจากสังสารวัฏก็คือทางสายกลาง ชีวิตของนักปฏิบัติอย่างเราเป็นนักปฏิบัติ เราจะได้เปรียบ เพราะว่าเราเป็นผู้หยุดแล้ว หยุดเพื่อฝึก ถ้าเราจะเปรียบเทียบ แต่การปฏิบัติมันไม่มีวันหยุด ชีวิตของบุคคลที่อยู่ทางโลก แม้แต่เขาจะสนุกกับกามคุณเขาก็ยังมีการหยุดเหมือนกัน หยุดนอนพัก คนดื่มสุราก็เหมือนกันเขาไม่ได้กินทั้งวันทั้งคืนเขาก็หยุดพักเหมือนกัน แต่เราเป็นผู้หยุดแล้วแต่เราจะเดินหน้าต่อ ก็คือเดินไปตามทาง ทางนั้นมันเป็นเป้าหมายอันประเสริฐของเราแนวทางดำเนินอันประเสริฐของชีวิต ก็คือกายวาจาและก็ใจ เพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์เขาเรียกว่าอริยมรรคแปลว่าทางอันประเสริฐ เป็นข้อปฏิบัติที่มีหลัก ไม่อ่อนแอ อ่อนแอไหมล่ะแนวทางที่เรากำลังทำอยู่ บางคนว่าโอ้มันยากแต่มันจะมีประโยชน์ จนถึงกับตกอยู่ใต้อำนาจของความยากแห่งใจ แต่ไม่แข็งตึงจนถึงกับการทรมานกายทรมานใจให้เหือดแห้งจากความสุขทางกาย เราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อต้องการแค่ความสุข ถ้าเราปฏิบัติแค่ความสุขมันก็เป็นมิจฉาสมาธิ เราก็จะตกไปอยู่อำนาจแห่งใจ มันจะไม่แข็งมันจะไม่ตึง จะไม่เหือดแห้งตั้งใจมากไปจนจอยนะ จากสุขภาพทางกาย เพราะฉะนั้นจึงได้เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือทางดำเนินสายกลางไม่หย่อนไม่ตึง คือความพอดีคำว่าสายกลางนะ เหมือนอย่างที่เรามาปฏิบัติธรรม มีแต่อาการตึงอันนั้นความเพียร ตึงไป ดึงไป เข่งเกินไป ตั้งใจมากเกินไป นั่งก็ เก่งเกินไป นั่น มันไม่พอดีความจริงคนเรามีความพอดีความพอดีนั่นก็คือธรรมชาติปกติตามที่เป็นอยู่ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปรียบสายดนตรีที่เทียบเสียงได้ดีแล้ว เราจะทำให้มันพอดีมันจึงจะดีดให้ไพเราะมันตึงไปมันจะไพเราะหรือหย่อนไปมันจะพอดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคำว่านะมัคก็คือทางในที่นี้หมายถึงทางเดินของใจ ทำไมถึงบอกว่าทางเดินของใจเพราะเราไม่ได้เอากายมาฝึกกายของเราเป็นแค่นั่งตั้งอยู่ที่เดิม เพราะว่าร่างกายของเราเป็นแค่บ้านเช่า ผู้อาศัยก็คือจิตหรือวิญญาณ นามทั้งหลายเป็นผู้อาศัยกายเราอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะเอาอะไรมาสั่งงาน นามหรือจิตได้ ทั้งๆที่กายของมันอยู่ของมันอยู่แล้ว จมูกมันวิ่งออกไปหากินได้ไหม ลิ้นมันวิ่งออกมาหากินข้างนอกก็ไม่ได้ มันตั้งกายของมันอยู่อย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่มันพาไปก็คือนาม นามมันจับไม่ได้ใช่ไหม ก็เพราะว่านามนี้แหละทำให้เราทุกข์นะ ทุกข์จากเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารแห่งการปรุงแต่ง ทำสมาธิก็ปรุงไปเรื่อยนะทีนี้ มันเป็นการเดินทาง จากความทุกข์ไปสู่ความเป็นอิสระ อาตมาพูดคำว่าอิสระคนลาวน่าจะเข้าใจนะ อิสระภาพ หลุดจากทุกข์ซึ่งเป็น เขาเรียกว่ามนุษย์หลงยึดมั่นถือมั่นอยู่ในการประกอบการในใส่ตัวในตน โดยอำนาจของ อวิชชามรรคมีองค์แปดพูดจบไปก่อนนี้คืออวิชชาเป็นต้นเหตุนั่นนะ คือต้องพร้อม เป็นอันเดียวทั้งหมด ทั้งแปดอย่างที่เรารู้อยู่นะคือดุจเชือก มันฟันมันแฝดเกี่ยวกันอยู่นะมันอยู่ด้วยกัน เขาเรียกว่าองค์ ที่เราสวดกันเราก็เข้าใจอยู่เนาะอริยมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ ธัมมาวายามะสัมมาสติสมาธิ แต่ตอนนี้เรากำลังมาทำสมาธิคือจะทำให้สัมมาสมาธิเกิดขึ้น ด้วยอะไร องค์เจ็ดองค์แปดเป็นคู่กัน อยู่ด้วยกันไปด้วยกันจนกว่าจะเลิน ความภาคเพียรชอบเป็นวายามะนี่เรานั่งสมาธิเราก็อยู่ในความพอดีใช่ไหม อาชีวะก็เหมือนกันการดำรงชีวิตชอบหลับตาลงไปก็บริบูรณ์แล้วสิ่งเหล่านี้การกระทำชอบก็เหมือนกันวาจาชอบก็เหมือนกันนั่งสมาธิครบหมด หนึ่งถึงห้าถึงหก ไม่ได้ทำอะไรเลยเราอยู่ในอริยมรรคอยู่แล้วที่สำคัญมีสติพอหรือยังการระลึกรู้ประจำอย่างถูกต้องไหม คำว่าถูกต้องก็คือสัมมา มันถูกต้องหรือเปล่า ที่สำคัญเรากำลังทำสมาธิ ด้วยสตินี้ด้วยฉันทะที่เป็นอธิบดีในการปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมทุกขั้นตอน ถ้าจะพูดรวมไปถึงมรรค อันประเสริฐด้วยองค์ทั้งแปด เมื่อย่นรวมกันมามันก็มีศีลสมาธิและปัญญานั่นแหละ ทางออกจากสังสารวัฏก็คือศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา ก็คือมรรคแปดอันเดียวกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิปัญญา คือความเข้าใจถูกต้อง ย่อมต้องการ ใช้ในกิจการทั่วไปทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรม สำหรับฝ่ายธรรมชั้นสูงก็เกี่ยวข้องกับการเห็นทุกข์เห็นไหม ต้องเห็นทุกข์ก่อนใช่ไหม หรืออาสวะ ซึ่งจากการเป็นแห่งอริยสัจ ย่อมเป็นการฝึกตนอย่างจริงจังเป็นพิเศษด้วย ความเข้าใจถูกต้องก็เหมือนกันความเข้าใจถูกต้องอย่างทั่ว ทั่วถึงกัน ว่าทุกข์นั้นเป็นอย่างไรอย่างหยาบๆหรือว่าอย่างละเอียด ที่ปรากฏชัดเจนที่สุดก็คืออย่างหยาบใช่ไหม ทุกข์นั้นนะ ทุกข์มันมีอะไรในชีวิตนี้ แต่ถ้าพูดถึงทางธรรมก็ทุกขสัจจะอีกเหมือนเดิมใช่ไหมทุกขสัจจะคืออะไรในต้นเหตุของทุกข์อยู่ที่ไหน อวิชชาที่พูดถึงก่อนหน้านี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เรากำลังทำอยู่ ตอนนี้เรากำลังเดินตามมรรคเรากำลังทำสมาธิ โดยไม่ต้องไปสนใจอะไร โดดข้ามไปเลยถึงสัมมาสตินู้น คือการระลึกประจำ อย่างถูกต้องว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เดินอยู่ก็รู้ระลึกถึงมันหน่อยสตินะเราฝึกสมาธิ คืออานา ปานะ ถ้าไม่มีสติรู้ไหมลมเข้าลมออกใช่ไหม คือการระลึกประจำอยู่ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ นึกถึงเสมอตื่นขึ้นก็นึก ระลึกแต่ในสิ่งที่เกื้อหนุนแก่ปัญญา ที่จะแทงตลอด อวิชชาที่มันครอบงำตนอยู่ เพราะว่าอวิชชาเป็นประธานใช่ไหม ทำไมต้องพูดถึงอวิชชา และทำไมต้องดับ ถ้าอยากหลุดพ้นก็ต้องดับอวิชชานั่นแหละ เห็นความไม่รู้ในรูปในนามไม่ใช่ความไม่รู้เฉยๆนะอวิชชา โดยเฉพาะได้แก่กายนี้นะมันเป็นธรรม อันเนื่องเกี่ยวกับกาย เมื่อพบความจริงของกายนี้อวิชชาหรือหัวหน้าแห่งมูลทุกข์ก็สิ้นไป เรียนรู้มัน แล้วก็ดับมัน เพราะฉะนั้นการทำสมาธิของเราต้องมีสติไหมในทุกขณะจิตแล้วก็ถามว่าเราทำอะไรอยู่เป็นประจำเราจะเอาตัวเองหรือว่าเราจะเอาคนอื่นหลุดพ้นก่อนเรา นี่สัมมาสมาธิก็คือความตั้งมั่นสัมมาคือตั้งมั่น สมาธิคือความตั้งมั่นสัมมาคือความถูกต้องแล้วสัมมาสมาธิ ได้แก่สมาธิเป็นของจำเป็น ในกิจการทุกอย่าง สำหรับในที่ไหนก็ตามเป็นอาการของใจทั้งหมดนี้สมาธิเป็นการฝึกจิตฝึกใจเนี่ยไม่ใช่ฝึกกายเด้อจำไว้ ที่รวมกำลังเป็นจุดเดียว จุดเดียวอยู่ที่ไหนเรากำลังทำอยู่ อาตมาพูดตลอดเวลา รู้สึกลมที่ไหนรู้สึกลมที่ไหนที่เดียวไหม ไม่ไปรู้ที่อื่น เราต้องกล้าแข็ง พอที่จะทำให้เกิดปัญญาเป็นการแทงตลอดอวิชชาก็เหมือนกัน แทงตลอดไปถึงอวิชชาได้นะ และยังเป็นที่พักผ่อนของจิตของใจซึ่งเป็นเหมือน การลับให้แหลมคม อยู่เสมอด้วยอาตมาบอกตลอดว่า สิ่งที่เราจะเป็นที่พักผ่อนกายพักผ่อนใจก็คือสมาธินั่นคือวิหารธรรม เรามีเรือ พายจะข้ามแม่น้ำ โดยไม่มีไม้พายก็ไม่ได้ เราจะเอาอาวุธชนิดไหนไปสู้รบกับกิเลสนะนะ มันมีความคมอยู่แล้วคือสติของเรานะนะสัมมาสติมีความคมที่ทุกคนมีความคมฉลาด มันคมไม่พอไม่มีสมาธิมันก็เลยไปสังเกตสิ่งนั้นสังเกตสิ่งนี้ทำตามที่กิเลสมันต้องการ สติมีอยู่แล้วมันไม่คมพอ หาสมาธิสัมมาสมาธินี่ไปรับให้มันคมจึงจะไปสู้รบประหารกิเลสได้นะ ให้เราเข้าใจแบบนี้ ไปหาทำลายมันเป้าหมายของเราคือการไปเห็นอวิชชาเท่านั้น ในการปฏิบัติ ไปเห็นความไม่รู้ของรูปของนาม เพราะว่าอวิชชาคือความไม่รู้ในรูปในนามเราจึงอยากมาเป็นสิ่งนั้นอยากมาเป็นสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเอาอะไรไปรับให้มันแหลมคมเพื่อไปสู้กับมันกิเลสพวกนิวรณ์กามคุณทั้งหลาย มีดเป็นสติ ไปรับให้มันแหลมคมอยู่เสมอด้วยสมาธิที่ตั้งมั่นด้วยความจริงตั้งมั่นอย่างถูกต้องคือสัมมาสมาธิใช่ไหม ทีนี้เรามาถูกทางแล้วหรือยัง องค์มรรคบางองค์เนี่ยเป็นส่วนที่หยาบ แล้วก็สละขึ้นอยู่ในตัวเรา อย่างง่ายมาก เช่นสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะอาชีวะเนี่ย สามองค์นี้ถูกอบรม ให้สำเร็จ เป็นวิรัตเจตสิก จำพวกกุศล เราศึกษาอริยมรรคมีองค์แปดแต่ไม่ศึกษาเจตสิกไม่รู้ว่าเราจะเข้าใจได้อย่างไรใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างเจตสิก เป็นเชื้อ นอน มันนอนมันนิ่งอยู่อย่างนั้น อยู่ในสันดาน เตรียมพร้อมที่จะมาผสมจิตคราวเดียวกันกับ มรรคองค์อื่นๆนะ เข้าใจดีขึ้นไหมสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสามตัวนี้ มันเป็นเจตสิกผสมจิตคราวเดียวกันกับมรรคองค์อื่นๆเมื่อมันได้โอกาสอันเหมาะแม้กับองค์มรรคที่ยากเช่นสัมมาทิฏฐิสติสมาธิก็เหมือนกัน ได้ฝึกอบรมมาเท่าใดก็เข้าไปนอนเนื่องติดอยู่ในสันดาน เป็นกุศลเจตสิก คำว่ากุศลก็เป็นเจตสิกนั่นแหละอยู่อย่างเดียวกัน รอคอยกัน จนกว่าจะครบทุกองค์ และมีสัดส่วนพอดีกัน เราจะทำองค์มรรคให้มันประชุมกันเป็นอริยมรรค ขึ้นเพื่อตัดกิเลส หรือสัญญชน์สัญโยชนะที่เรารู้กันเนี่ย ถ้าไม่มีสมาธิละสังโยชน์ก็ไม่ได้ ให้หมดไปได้ โดยการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดก็คือศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา เจริญสมาธิก็มีปัญญาเลย เพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่เราจะต้องมีปัญญาโดยไม่มีสมาธิ ปัญญาที่เรามีอยู่ก็แค่เป็นปัญญาผิวเผินปัญญาทางโลก อาการสะสมกำลังแห่งองค์มรรค ที่เขาตรัสว่าการอบรมทำให้มากสัมมาทิฏฐินั้นเป็นตัวนำ เกิดขึ้นอ่อนๆไม่ได้แก่เลยนะ เกิดขึ้นเท่าใด ก็จูงเอาองค์อื่นๆให้เกิดขึ้นตามล่วงส่วนองค์ที่เกิดขึ้นนั้น กับช่วยสัมมาทิฏฐิให้มันคม ให้มันกล้าขึ้นไป สัมมาทิฏฐินั้นก็ จูงองค์อื่นๆให้กล้าขึ้นมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะรวมประชุมองค์เหล่านี้ได้อย่างไร ก็คืออันการอบรมให้มันมากใช่ไหมฝึกให้มาก ให้มากอยู่เสมอเลยแหละ คือระยะ แห่งการปฏิบัติธรรมเท่านั้น ยิ่งมาก ก็ยิ่งเร็ว ยิ่งอธิษฐานใจ กล้าก็ยิ่งแรง ยิ่งที่วิเวกก็ยิ่งสุขุมลุ่มลึก ยิ่งชำนาญมันยิ่งคมกล้านะการปฏิบัติสมาธิ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมอยู่ในองค์เดียวทั้งหมดเลย ถ้าเราตั้งใจถ้าเรามีความกล้าหาญ ทำสิสมาธิ อยากให้มรรคมันองค์รวม มีสมาธิแล้วยากที่ไหนที่จะได้ต้องไปเห็นอวิชชา อวิชชาสิ่งที่เห็นได้ยากที่สุดในโลกเลยอวิชชานะ มันจินตนาการไม่ได้ ถ้าเราไม่มีสมาธิด้วยแสงแห่งปัญญามันจะเห็นได้หรือเปล่า ลองเดินไปโรงพยาบาลเอ็กซเรย์ให้หน่อยโดยไม่ต้องใช้เครื่อง ได้ไหม ไม่ได้ ต้องการให้หมอเอ็กซเรย์ดูหน่อยว่าเราเจ็บกระดูกส่วนไหนส่วนไหน เราต้องใช้เครื่องมือ แต่ถ้าสมาธิต้องได้ใช้ไหมเครื่องเอ็กซเรย์มันเห็นไหมล่ะอริยมรรคมันเอาเครื่องมืออุปกรณ์ไฮเทคต่างๆในโลกใบนี้มาเห็นได้หรือเปล่าปรมัตถธรรม เอามาเห็นก็ไม่ได้ใช่ไหม เราจะเอาเครื่องมือกล้องจุลทรรศน์มาส่องเห็นไหมเจตสิกไม่เห็น เราจะต้องเห็นมันด้วยอะไรด้วยสติและก็ปัญญา ที่สำคัญด้วยสมาธิ สมาธิที่นึกเอาเองก็ไม่เห็นไม่สามารถที่จะเห็นปรมัตถธรรมได้ ไม่สามารถที่จะเห็นดินน้ำไฟลมได้ แม้แต่เครื่องมืออุปกรณ์ของหมอทางการแพทย์นักวิทยาศาสตร์ ยังต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ ส่องได้เห็นแค่โปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอน แต่สมาธิพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์เลย เห็นหมดที่อยากจะเห็น ด้วยอะไรด้วยแสงแห่งปัญญา ด้วยสมาธิ คำว่าสัมมาสมาธิคือสัมมาถูกต้องสมาธิคือความตั้งมั่นในความถูกต้อง เราก็รู้อยู่แล้วปฏิบัติอย่างไรถึงชื่อว่าสัมมาสมาธิก็คือฌาน ฌานเห็นได้ทั่วโลกไหมล่ะเห็นเห็นหมดทุกอย่างนั่งหันหลังก็เห็น อาการสามสิบสองผู้อื่นเห็นหมดเลย ด้วยสมาธิ แต่เป็นปัญญาทั้งหมดเนี่ยผู้ที่มีแสงไม่ได้อยากเห็นสิ่งที่มันเป็นราคะ ผู้ที่มีสมาธิไม่มีทางที่จะเห็นสิ่งที่มันเป็นราคะ อย่าไปคิดเด้อที่นี่เด้อ คิดอะไรที่มันไม่ดีอย่าไปคิดไกลคนมีสมาธิโดยเฉพาะเราไปพม่านี่ตั้งใจให้ดีๆเลยไปฝึกเอา อยู่ที่นู่นเขารู้เราหมดทุกอย่างเลยแต่เขาไม่พูด เก่งคนที่นู่นไม่ว่าจะเป็นญาติโยม เพราะฉะนั้นที่เราจะไปฝึกอบรม ฝึกไปเรียนรู้ ใครที่ไปสองวันสามวันสี่วันนี่ นั่นแหละจะได้อะไรมากมายมหาศาลนำเอากลับมาใช้โดยสังเกตตัวเองเราจะไม่ได้สังเกตอย่างอื่นแล้วนะ ถ้าไปฝึกที่โน่นก็มีแต่ความเข้มแข็ง ให้รู้ซะบ้างว่าสิ่งที่เราเรียนอยู่มันเป็นอย่างไร มันเป็นทางไหนมันทางของเราเองหรือว่าทางสายกลาง นี่คืออริยมรรคที่แท้จริงทำให้มากเจริญให้มากเถอะสมาธินะจึงจะมีปัญญา เป้าหมายของเราเพื่อไปดับอวิชชา เป้าหมายอันสูงสุดในการเกิดมาเป็นมนุษย์ก็คือการเจริญสมาธิเพื่อให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏ ถ้าเรายังรักการเกิดก็ไม่ต้องเจริญสมาธินั่นนะ สู้มันไปสิสมาธิมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาอาตมาจะพูดให้ฟัง มีผู้ปฏิบัติได้หลายคน ตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้าง แต่วันที่เขาตั้งใจสมาธิเกิดขึ้นเฉยเลย นิมิตมั่นคง รวมในวันเดียวทั้งๆที่ไม่เคยเห็นเลยแต่ไปปฏิบัติทุกวัน แต่วันนั้นมันเกิดความตั้งใจ มันเกิดความมุ่งมั่นขึ้นมามันไปเห็นสิ่งที่คาดไม่ถึงนะสุดท้ายมามันก็รวมให้ องค์มันรวมเฉยเลยในวันเดียวไม่น่าเชื่อใช่ไหม เพราะฉะนั้นสมาธิเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาตั้งใจเอาหยุดมอง หยุดได้ยิน หยุดทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าหยุดไม่ได้ก็ไม่บรรลุใช่ไหม ธรรมก็เหมือนกัน เหมือนกับองคุลิมาน ถ้าไม่หยุดก็จะเป็นรู้เป็นโสดาบันหรือเปล่า จะเป็นพระอรหันต์ไหม ก็เพราะว่าหยุดทุกอย่างจึงจะได้เป็น ในสิ่งที่เราต้องการ คือหยุดลงหน่อยทำความดีตั้งใจมัน พอทางออกจากสังสารวัฏมันไม่ใช่ทางโกหกกันเนี่ย มันเป็นทางอันประเสริฐ ทางอันถึงความหลุดพ้น อ่าวันนี้ก็สมควรแก่เวลา วันนี้แปดโมงก็ขึ้นมาสวดมนต์ ฟังธรรม เราจะได้ฟังธรรมทุกวัน จนกว่าจะหยุดแสดงธรรมนู่นเนี่ยนู้นจนไปถึงวันที่เจ็ด <coughs> จะหยุดแสดงธรรม บุญใดกุศลใดที่เราได้ตั้งใจในวันนี้ อุตส่าห์ภาคเพียรอย่างที่อาตมาพูด อนาคตอยู่ที่นี่จะมีคนเยอะ จะบอกให้ฟัง คือตั้งใจเอา อยากให้มีคนเยอะ ต้องเมตตากันเยอะๆ อยากให้มีคนมาปฏิบัติธรรมเยอะๆ เอาแนวทางการปฏิบัติ หรือเอาแนวทางที่เรากำลังฝึกอยู่ ให้มันเชื่อมโยงกัน ให้มันไปคู่กัน อย่าให้มันออกไปทางใดทางหนึ่ง นักรบ ก็ต้องมีผู้นำใช่ไหม ถ้ามีผู้นำดีมันก็จะไปได้ดี ผู้นำพาทำอะไร ทหารก็ไปทำอย่างนั้น ไม่ใช่ผู้นำพาไปทำอีกอย่างหนึ่ง ทหารก็คิดอีกแบบหนึ่ง สุดท้ายมาความเข้มแข็งไม่มีกับผู้นำ ถูกแม่ทัพคนอื่นๆมอง ไม่ดี เพราะลูกทัพพาไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นความกล้าหาญเราต้องสะกดให้ได้ ออกจากบ้านจากเรือนทำให้ดี ทำให้มาก คือการทำเพื่อตนเอง จนกว่าทุกคนทุกท่าน จะเข้าใจในองค์พระศาสดาว่าองค์พระศาสดาส่งเรามาทำไม เราเกิดมาทำไมในศาสนานี้ แล้วเราต้องการอะไรในชีวิตหลังความตาย และขอให้ทุกคนทุกท่าน จงรู้และเห็นธรรมตามความเป็นจริงในชีวิตนี้ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด